สวัสดีกัปตันทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Honkai Impact 3 สำหรับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ โดยจะมาแชร์เทคนิคการตีบอสกิลให้ได้คะแนน 40,000 ซึ่งจะได้รางวัลสูงสุดกัน ซึ่งตัวละครที่จะนำมาใช้ทั้งหมดนะครับ จะเป็นตัวละครทดลองที่ทางเกมจัดมาให้ โดยเรามาเริ่มกันที่บอส Higokumaru นะครับ หรือว่าหมาไฟกัน
ブローニャ、戦場に到着しました。
เริ่มแรกนะครับให้ใช้โบเนียทำการโจมตีเพิ่มเกจให้ได้ประมาณ 4 เกจนะครับ
いや。
แล้วก็สลับมาเป็นฟูหัวทำ combo ให้ได้เกจประมาณ 3 เกจและเปลี่ยนมาเป็นโรซาเลียนะครับ ใช้ skill อาวุธ แล้วก็สลับมาเป็นโบเนียอีกทีหนึ่งใช้ skill อาวุธแล้วก็ทำการชาร์จโจมตี
戦場を突破します。S 級戦術。
ซึ่งบอสก็จะตายในการชาร์จครั้งที่ 4 พอดีนะครับ
ブローニャは自分の道を見つけました。
ถัดมาเป็นบอส Hatcher of Void หรือว่า God Kiana นะครับ ก็ให้ใช้เทคนิคเดิมโดยให้บนเนียโจมตีเพิ่มเกจให้ได้
ブローニャ、戦場に到着しました。
4 เกจนะครับ
ブローニャ、行動中。
แล้วก็สลับมาเป็นฟูหัวทำการ combo เพิ่มเกจให้ได้อย่างน้อย 3 เกจ และสลับมาเป็นโรซาเลีย ใช้ skill อาวุธ แล้วก็สลับมาเป็นบอนเนียอีกครั้งหนึ่งใช้ skill อาวุธ
戦場を突破します。
แล้วก็ทำการชาร์จโจมตี
この戦闘はブローニャの勝利です。
ถัดมาเป็นบอสเครื่องบินนะครับ ก็ให้เราใช้ฟูหัวทำการ combo เพื่อเพิ่มเกจอย่างน้อย 3 เกจแต่ตัวนี้จะยากหน่อยนะครับ เนื่องจากมันจะบินไปบินมาทำให้เรา combo พลาดตลอด เมื่อเกจครบแล้วนะครับ ก็ให้สลับมาเป็นโรซาเลีย ใช้ skill อาวุธ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นฟูหัวปลดคอนะครับทำการ combo เพื่อใช้ท่าไม้ตาย แล้วก็โจมตีไปเรื่อยๆจนกว่าบอสจะตาย ตรงนี้ผมพลาดไปหน่อยเนื่องจากบอสมันบินเร็วเกินไป
まあまあでしたね。
แต่ยังไงก็ได้คะแนนที่ออกมาโอเคนะครับ ได้คะแนนรวม 40,000 พอดีเลย เป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ การที่จะได้คะแนน 40,000 ในกิลด์ ถ้ายังไงก็ลองนำไปใช้ดูกันนะครับ หรือว่ากัปตันท่านไหนมีเทคนิคอะไรนำเสนอก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ